ครับก็ต้องขอประทานอภัยนะครับสำหรับการประชาสัมพันธ์
ตอนนี้ศิลปินของเราก็สู่ด้านหน้าเวทีกันแล้ว เรียกว่าไปมาเราไหว้ครับพี่น้อง
ประกาศไป
ต้องเคารพต่อสถานที่กันเสียก่อนนี่ครับ
เก้านาฬิกา หนึ่งทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอกลับ
นี่ครับทั้งหญิงและชายนะครับ
เวลาที่พลาดไป
สำหรับช่วงนี้พี่น้องชาวไทยก็ต้องโศกเศร้าเสียใจกันมา
ตอนนี้ก็
หนึ่งเดือนเต็มๆที่ผ่านมากับพ่อหลวงของเราที่จากไปนะครับ เดี๋ยวคืนนี้พี่น้องก็มาร่วมกันครับเหมือนส่งเทวดาขึ้นสวรรค์นะครับ ก่อนที่ทีมงานของเราจะเริ่มทำการแสดง
ท่านแล้วก็ถือว่าเครื่องตั้งอาทิตย์ท่านนะครับขอเชิญครับ
สาธุ สาธุสาธุ บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับภายในเนื้อนาบุญ ของวัดรากค้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตเจ้าวาด พร้อมด้วยองค์ปัจจุบัน ศาลตายายพระภูมิเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงได้รับรู้ ไปมาราไหว้รับจากศิลปินในทีมงานของเพลงม้าทองคำ สอนรามน้ำเพชร ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทีมงานสอนรามน้ำเพชร ไปแสดงที่ไหนก็ขอให้พี่น้องชื่นชอบ กับการแสดงและก็ปลอดภัยกับการเดินทาง ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่น้องทุกท่านในค่ำคืนวันนี้ให้พบกันแต่สิ่งดีๆนี่ครับ และก็ขอให้ดวงวิญญาณ ของผู้ที่ร่วงรับไปแล้วนะครับ ก็คือคุณพ่อสง่าจันแจ่ม จงได้รับรู้ว่าบัดนี้ลูกหลานของท่านนะครับ ว่ามีท่านผู้ใหญ่ดงพรจันแจ่มครับ และก็อุรพจน์กันช่างครับเป็นเจ้าภาพ พร้อมด้วยคุณพี่สุเทพเป็นผู้ติดต่อนะครับก็ได้จัดงานให้กับคุณพ่อนะครับ ผู้ที่ร่วงรับไปนะครับและก็ให้เกียรติกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร มาทำการแสดง นี่คือส่วนหนึ่งครับพี่น้อง ด้านหน้าเวที นี่ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ด้านหลังเวทีครับ
ก็เป็นรูปเทียนบูชาพระ
เมื่อคืนก็แสดงกันไกลนิดครับเขตอำเภอลาดยาวนู่นเลยครับ
ต่อไปก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน
กว่าจะถึงบ้านก็ตีสี่ตีห้าครับ บางทีก็สว่างครับแวะ
เชิญพร้อม
ครับ ศิลปินชุดนี้ก็อยู่ในความดูแลของคุณมนรักคุณดวงแก้วนะครับ ขอฝากงานอุปสมบทเพลงสอนรามไว้ด้วยครับพี่น้อง จัดกันที่วัดท่าการร้อง เขตอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คืนวันที่สิบแปดธันวานะครับคอนเสิร์ตสอนรามฉลองวันเกิด ของเพลงสอนรามวันที่สิบเก้ากันก่อนเลยนะครับ
ลง
และวันที่สิบเก้าเพลงสอนรามเป็นพ่อนาค ก็จะมีดาราตลกนักร้องครับนี่อีกส่วนหนึ่ง ส่วนศิลปินเราก็คอยรับแขกนะครับ นี่ครับพี่น้องต้องการไปงานบุญงานบวชของสอนรามติดต่อการด้านหลังเวทีจากพระเอกสอนรามได้เลยครับพี่น้อง
ครับผมฝากด้วยครับศิลปินด้านหน้าเวทีนะครับที่ออกรำถวายมือขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ดาวร้ายยอดกตัญญูของเรานะครับดาวร้ายพงพัฒน์ลูกท่าเรือ ถัดมาชุดสีขาว ขาวบริสุทธิ์ พระเอกมนเสกอเนกลาภหลานชายของพระเอกมนตรีมนรักนะครับ ถัดมาครับ ไอ้หนุ่มสวนนกเมืองชัยนาท พระเนตรอุมากรครับ ถัดมา พระเอกสามบอ น้องชายของน้องมิกน้องเบลน้องบอลอเนกลาภ ถัดมาครับคนกลาง ไอ้ดำมหาการ หรือว่าดาวร้ายน้องแชมป์เลิกชัยราเชนของเราฝากไว้ด้วย ถัดมาครับชุดสีขาวเจ้าของร้านสเต็กโชกุน พระเอกทองหยอดลูกอยุธยา ถัดมาครับ ดาวร้ายจากเมืองจันทร์ น้องเคฟอเนกราบ หรือน้องเคฟบ่อทรายของเรานะครับฝากไว้ด้วย ถัดมาครับน้องชายของพระเอกน้องเอส น้องแฟรงค์อเนกราบหรือธีรศิลป์น้อยของเรานะครับฝากไว้ด้วย ไอ้หนุ่มแข้งทอง และก็พระเอก น้องบิ๊กอเนกราบ คุณพ่อของน้องรถเบนซ์ เสียงปรบมือครับคือกำลังใจของศิลปินในทีมงานของเรานะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
อ๋อสำหรับเสือนะครับนั่งฟรีนะครับเดี๋ยวพี่น้องบอกเขาปูไว้ทำไมครับเนี่ยปูนั่งฟรีครับพี่น้องเข้ามานั่งกันใกล้ๆเลยครับโอ้โห ทีมงานของทานน้ำเพชร ร่วมกับพี่น้อง เราร่วมกันส่ง เทวดาที่สวรรค์
ส่งเสด็จ สู่สวรรค์คาลัยลักษณ์ ประทีปดับ ดวงได้ อาลัยเหลือ พระเมตตา การุณที่จุนเจือ ก็เพียงเพื่อ ชาวประชาหาสุขกัน นับแต่นี้ ต่อแต่นี้ ไม่มีแล้ว ร่มโพแก้ว องค์ราชาล่าโศกสัน อดุลทเวศท่วมท้น ล้นรำพัน ภัยพิวัน ต่างคำลา พ่อฟ้าเอ่ย ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะท่านเจ้าภาพ ชาววัดลาดค้อนจังหวัดนนทบุรี ท่านผู้ชมจากทุกสถานที่ และทีมงานลิเกคณะศรรามน้ำเพชร
ร่มโพธิ์ทองของ
งแผ่นดิน พระองค์ทรงสิ้น สู่สวรรคาลัย ช่วยราชทั่วลา หลังน้ำตาไหล ชาวโลกเศร้าโศกเสียใจ พ่อของเผ่าไทยไม่หวนคืนมา
ต่างชาติยกย่อง แต่สองพระบารมี สถิตอยู่คู่ชีวีทรงพระปราณีและมีเมตตา พระองค์ทรงโปรดปกป้องพ้องไพรฟ้า ชนชาติคนศาสนา ต่างเข้ามาพา สุขร่มเย็น
บัด นี้ไม่มีพ่อของแผ่นดิน
พระสยาม พวกเราคงไม่ได้เห็น มองดูเหรียญบาทน้ำตาต้องสาดกระเซ็น
เคยใช้เมื่อยามยากเห็นคงไม่ได้เห็น อีกแล้วหนอ เรา
ลงรากรักเกี่ยวโน้มเหนี่ยวโอบอุ้มพวกเรา พระสกนิกรหมู่เหล่า ขอน้อมกล่าว พ่อภูมิพล บัดนี้ไม่มีพ่อของแผ่นดิน
พระสยาม พวกเราคงไม่ได้เห็น มองดูเหรียญบาทน้ำตาต้องสาดกระเซ็น
เคยใช้มายามยากเข็นคงไม่ได้เห็น อีกแล้วหนอ เรา
โพทองของแผ่นดิน
น้องรารักเกี่ยว น้องเหนียวอุ้มพวกเรา พระสกนิกรหมู่เรา ขอน้อมกล่าว พ่อภูมิพล
ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจใช่ไปเฝ ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน
การแสดงของพระเอกม้าทองคำ เลิกขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
เฮท่าสอนรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า
เฮ้ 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 จ้า พระเอกม้าทองคำไอ้หนุ่มจากทุ่งมะขามหยองจะประเดิมพระนเรศวรสอนรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า
ค่ายนักร้องพระคุณสมานลิจันทร์ระบบเสียงเด็กราบไรอันซาวรักการไฟฟ้าประจำปารออำเภอเมืองจังหวัดลำพอง
เฮ้ เฮ้ย จ้า
ร่วมทีมงาน เฮรามา เฮ้ค่ะ
เสียงลิเกฮา
เฮ้ ฮ่าฮ่า
ป้าจ๋ายายจ๋า ชวนชม จากดวงใจพวกผมเชิญอภิรมย์ชมกันเถิดนา
เสียงดีมีทีเด็ด
เฮ้
ตอนรามน้ำเพชรเข้ามา กราบเรียนเชิญอย่าช้ามาเสมารวมวงชมกัน
ช่องฉากไฟแสงสี
โอ้โห
เวทีก็มีครบครัน รับประกันผลงานราคานั้นพอดีพอดี
เสียงดังมา เฮ
เฮ้
ลิเกจากวีซีดี
รถมีเดียจำกัดครับ
หากถูกใจงานนี้ งานหน้ามีก็เชิญหา มา
มาตรฐานลิเกไทยฟอร์มยักษ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสอนรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า เฮ้จ้า
ฉากไฟแสงสี
โอ้โหอลังการครับโอ้
เวทีก็มีครบครัน รับประกันผลงานราคานั้นพอดีพอดี
เสียงดังมาเฮ
เฮ้จ้า
ลิเกจากวีซีดี หากถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหามา
หากถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหามา เอ๊ะ
มาทองคำทำการแสดงแล้วจ้า เฮ้
กราบขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือจากพี่น้อง มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนะครับนอกจากการแสดงและก็ยกมือไหว้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ สำหรับงานในคืนนี้เนื่องในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อสง่าจันแจ่ม ก็มีผู้ใหญ่ดวงพรจันแจ่มและอูวรพจน์การช่างครับเป็นเจ้าภาพมีคุณพี่สุเทพเป็นผู้ติดต่อ ศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงนะครับสำหรับในคืนนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพทีมงานวิพากษ์รับร้องของคุณสมานบุญจำระบบเสียงเอกราบไร้แอนซาบรักการไฟฟ้าปัญญาปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชมในท้องเรื่อง
เฮ้
สัญญารักจอมพล เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง รับชมกันตั้งแต่ฉากแรกเลยครับพี่น้อง ความสนุกสนานครับ มีมากมายเนื้อหาสาระ เอา เอา เอา
เฮ้